ดีมากเลยทีเดียวนะครับก็นี่เจ้าของพระเขาให้พระมาอ่ะให้พระมานั้นก็เอามาลงให้ทุกท่านนั้นได้ดูกันนี่ก็เป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์นิยมนะครับที่เขาแสวงหากันมากมายทีเดียวจริงๆนะครับนี่ก็ให้ดูพระก่อนนะครับพระก็มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับความเก่าเป็นยังไงบ่งบอกอะไรนะครับถึงเนื้อในที่แท้จริงนี่พระนี่ก็เป็นพระพิมพ์เจดีย์นะเจดีย์นี้ก็ลักษณะนั้นจะบ่งบอกอะไรลองเข้าไปชมดูเนื้อหน่อยครับเนื้อก็จะออก แห้งๆนะแห้งๆนะครับ พระองค์นี้นั้นจะมีราศีอย่างมากทีเดียวเห็นไหมครับลักษณะพระนั้น เห็นไหมครับคมชัดนะครับพิมพ์คมชัดนี่เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับเจดีย์นั้น นี่ดูนะครับดูนะครับลงลักด้วยลักก็หลุดลอกหมดนะครับอ่ะดูด้านหลังกันหน่อยนะครับเผื่อทุกท่านนั้นจะได้ดูเนื้อเห็นไหมครับเนื้อนั้นจะงอกขึ้นมาทีเดียวกับองค์นี้นะครับนี่เห็นไหมลักษณะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่ผมถ่ายให้ดูรอบๆเลยนี่ พิมพ์เจดีย์อ่ะต่อไปชมกัน องค์ต่อไปเลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเจ้าของพระบอกว่าตั้งราคาไว้เลยนะครับท่านไหนสนใจก็ เข้าโทรมาสอบถามคุยได้นะครับอ่ะ ก็องค์ละหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยเท่านั้นอ่ะ ก็หมดแล้วหมดเลยนะครับอ่ะดูนะครับลักษณะนี้เลยเนื้อเห็นไหม เนื้อจะออกแตกๆอย่างนี้เลยนะครับนี่แตกๆอย่างนี้เลย นะครับ เนื้อพระนั้นเห็นชัดเจนมวลสารเห็นชัดเจนนะครับเห็นไหม เม็ดแดงเม็ดดำนะครับเม็ดเขียวนะครับนี่เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนั้นลักษณะเป็นอย่างนี้เลยนี่ก็เป็นพิมพ์วาสนานะครับเห็นไหมมีกรอบกระจกนะกรอบกระจกสีด้านเลย นะนี่คือพิมพ์วาสนานะครับที่เขานิยมเรียกกันนี่ก็ด้านหลังนั้นก็มี รอยปูไต่นะครับนี่บางท่านเขาก็เรียกว่ารอยหนอนด้นนี่ลักษณะเป็นเม็ดใหญ่ๆอย่างนี้คือเม็ดมวลสารนะครับที่ยุบ ลงไปนะครับนี่ เห็นไหมลักษณะนี้เลยนะครับสมเด็จวัดระฆังนั้นต้องดูนะครับต้องดูความคมความชัดเจนของพระนะครับแต่ละองค์นั้นท่านนั้นพิสูจน์ได้เลยนะครับนี่พิสูจน์ได้เลยทั้งหมดนี้ท่านดูไว้นะครับดูไว้ว่าพระนั้น ดูเนื้อนะครับดูเนื้อว่าเนื้อนั้นมีความเก่าเท่าไหร่นี่องค์นี้ยิ่งมีความเก่าเลยแตกนะครับเห็นไหมครับว่า คราบ อ่าสีดำสีเขียวนั้นฝังอยู่เลยกับองค์พระนี่เห็นไหมมวลสารเม็ดใหญ่ๆนั้นมีการเกิดยุบตัวลงไปกับองค์พระนี้เลยเห็นไหมดูง่ายนะครับดูง่ายนี่พระเห็นไหมดูง่ายจริงๆนะครับมวลสารก็เห็นเลยองค์นี้เห็นชัดจริงๆนะครับเพราะว่าซูมเข้ามาให้เห็นเลยนะครับจะได้เห็นเนื้อในกันนี่ลักษณะนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม นี่แตกข้างอย่างนี้นะครับแตกข้างอย่างนี้เลยนะครับนี่แต่ละองค์นั้นแตกข้างเลยนะครับนี่แตกข้างอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เอามานะครับเอามาพิสูจน์ดูนะครับพิสูจน์ดูว่าพระสมเด็จนั้นทำไมแตกอย่างนี้แตกอย่างนี้เพราะว่าถึงยุคเลยนะครับถึงยุคเลยลักษณะนี้นั้น เออเห็นไหม ความจริงสมเด็จนั้นต้องแตกอย่างนี้นะครับแตกอย่างนี้เลยอ่ะต่อไปดูแร่ เป็นแร่บางสะพานทีเดียวนะครับองค์นี้เป็นแร่บางสะพานที่ติดกับองค์พระนะครับนี่แร่บางสะพานใครไม่เคยเห็นแร่อ่ะเข้ามาดูองค์นี้นะครับองค์นี้นี่เห็นไหม องค์นี้จะเห็นชัดเจนเลยนี่ นะเนื้อพระจะยุบจะแห้งจะย่นจะเหี่ยวเลยนี่ไปตามกาลเวลาของพระเลยนี่เห็นไหมนี่ก็เรียกว่าแร่บางสะพานนะครับองค์นี้นะครับอ่าเจ้าของพระก็จัดมานะครับวันนี้ก็หนึ่งร้อยนะครับองค์ละหนึ่งร้อยอ่ะดูลักษณะแต่ข้างๆนี่ยุบยุบย่นย่นเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆเลยนี่ตัดสินใจได้ง่ายทีเดียวนะครับ นี่ มีจำนวนจำกัดนะครับอ่ะใครได้ก็โทรมานะครับอยากได้องค์ไหนโทรมานะครับสอบถามอ่ะแอดไลน์เข้ามาก็ได้นะครับ นี่เห็นไหมสภาพนี้เลยนะครับ เหมือนหลังอุกาบาตเลยเห็นไหมเป็นขรุขระอย่างนี้นี่แหละเขาเรียกว่าพระเก่าพระถึงยุคที่แท้จริงนะครับที่เห็นนี่ก็ ก็เห็นว่าพระทุกองค์นั้นจะเห็นว่าความคมความชัดเจนเลยเห็นไหมอย่างนี้เลยนะครับนี่ นี่อย่างนี้นี่ผมก็ดูผีนะครับนี่ วัดโพท่าเตียนนะครับนี่เห็นไหม แน่นอนเลยนะครับนี่แต่ซูมเข้าไปเห็นเนื้อในแตกเลยอ่ะดูด้านบนนะครับดูลายดูด้านบนนะครับมีชื่อมีเบอร์โทรนะครับก็ติดต่อมาเลยนะครับเพราะว่าติดต่อมาเลยนะครับนี่ลักษณะนี้เลยนะครับเห็นไหมเนื้อพระแต่ละองค์นั้นคมชัดนะครับนี่อ่ะดูเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรก็ติดต่อไปกับของพระนะครับแล้วก็สอบถามดูนะครับวันนี้เขาให้มาจัดโปรพิเศษหนึ่งร้อยบาทองค์ ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ